หงพลาย พี่นึกแล้วว่าต้องเป็นเจ้า
พี่แผนจะทำอะไรหงพลาย
เจ้าผิดคำสั่งที่พี่ห้ามตามมา
พี่แผน
ถ้าเจ้าเป็นทหาร พี่จะลงโทษโดยการโบยตีหรือว่ากักขัง แต่ว่านี่เป็นเจ้า ตามมา
พี่แผน ปล่อยหงพลายนะ
ท่านรองขอรับ นั่นแม่หงพายก็มาด้วยหรือขอรับ
นั่นนั่นแม่หงพ่ายมาอารวาสอีกแล้วหรือ
แผน ไหนนะ
อย่าให้พ่อบังคับนะหงพนมมือเชียวนะ
หงพลาย
พี่แผน ถ้าจะให้หงพลายไปผุดไปเกิดก็เจรจากันดีๆก็ได้ หากพี่แผนหมดรักหงพลายแล้ว หงพลายจะยอมไปโดยดี ตอบมาสิว่าหมดรักกันแล้วใช่ไหมตอบมาสิ
หงพลาย นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าทำมันใดลงไปฮะ
รู้สิก็หงพลายขัดขวางไม่ให้พี่กับนางพวกนั้นได้สบตากัน
สายตาของพี่มีปัญหากันเด้อ
มีปัญหาเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากอยากท่านเจ้าเมืองอยากแก้ไขมีเพียงวิธีเดียวเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากยายต้อยพูดไปแล้วอย่าลงอาญานะเจ้าค่ะ
อืม
หากท่านอยากแก้ไขสายตาเจ้าปัญหาคู่นี้ ท่านเจ้าเมืองจะต้องไปตายเจ้าค่ะ
ยายต้อย
หยุดเลยนะท่านรอง ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ท่านต้องฟังยายข้าพูดแต่ประการเดียว
<laughs> เอาละ ยายต้อย ข้าหาไปตายตามที่ยายแนะนำได้ไหมเพราะมันยังไม่ถึงอายุขัยของข้าหรอกนะ ส่วนใครที่มีปัญหากับสายตาของข้า ก็อย่าสบตาข้าก็แล้วกัน
ดีนะที่ลูกสาวมันสวยเพียงคนเดียว หากแม่มันสวยด้วยหงพลายก็ไม่เอาไว้ดอก
หงพลายเจ้านี่หึงไม่ดูตาม้าตาเรือนเลยนะ เอาอย่างนี้ เจ้าอยากจะแก้ตัวหรือไม่พี่จะไม่เอาโทษเจ้า
พี่แผนจะให้หงพลายทำอันใด
เจ้าไปที่เรือนของนายเฮียมหาทางป้องกันไม่ให้นางน้ำอบถูกลุงของนางย่ำยี
หอ เพื่อให้พี่แผนย่ำยีเองนะสิ
หงพลาย เอาอย่างนี้ พี่ให้สัญญากับเจ้า
สัญญาอันใด
พี่จะไม่สบสายตากับนาง
จริงนะ พี่แผนห้ามสบสายตากับนางเด็ดขาด
จ้าพี่ให้สัญญา สายตาของพี่จะมีไม่มองหงพลายแต่เพียงผู้เดียว
ท่านเจ้าเมืองเจ้าคะ
มีในหรือแม่กาหลง
เรื่องนางน้ำอบนะเจ้าค่ะ หากท่านติดขัดเสียเองแต่นางน้ำอบเต็มใจ ท่านจะยินดีรับได้หรือไม่เจ้าคะ
นี่เจ้า
หงพลาย แม่กาหลง ข้าขอตอบจากใจนะ ข้ามิอาจรับลูกและเมียของนายชะเอมมาเป็นของข้าได้หรอก เพราะข้านั้นมีลูกมีเมียมาหลายคนนัก
พี่แผนแสนน่ารัก
จ้า ว่าแต่เจ้า จะไปทำงานให้พี่ได้หรือยัง
ได้จ้ะงั้นโหพลายไปนะจ๊ะ
อืม
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน